หน่วยงานกรมทางหลวง กองทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง ขอเชิญร่วมลงนามเพื่อน้อมรำลึกพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ณ สถานที่บริการทางหลวงบางปะกง จุดพักรถบางปะกงได้ทุกวัน เปิดให้หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กร และประชาชนทั่วไป ได้เข้าชมนิทรรศการพระราชประวัติ ในนิทรรศการจะมีการเตรียมจุดลงนาม การฉายสารคดีเฉลิมพระเกียรติ สารคดีการทรงงาน และมีจุดถ่ายภาพไว้บริการ เปิดให้เข้าแวะชมได้ทุกวันในเวลาราชการ ขอเชิญเข้าร่วมเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณกันครับ